Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับเปิดมาตลาดภาพรวมวันนี้ก็ถือว่าไปได้สวยเลยนะก็ถึงแม้ว่าจะมีนะครับหลายๆเหรียญที่บวกขึ้นมาก็ยังมีครับหลายๆเหรียญที่อาจจะไม่ยังบวกขึ้นมาเนาะเพราะว่าเราจะได้เห็นนะครับเจ้าตัว Hash เนาะเจ้าตัว F เจ้าตัว Uni หรือสุยอะไรพวกนี้นะครับที่เขาบวกขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องจะเป็นตาของตัวอื่นบ้างเนาะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเอาคอยต่างๆเนี่ยเริ่มกระเตื้องขึ้นมาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดข้อมูลไปดูในโหมดของตัวเอาคอยเนาะที่ตัดตัว Bitcoin ออกไปหรือตัด Ethereum ออกไปเนี่ยก็บอกเลยครับว่าพวกนั้นเนี่ยกำลังขยับขึ้นมาแล้วนะเนื่องจากว่าการครอบงำของ Bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะหลวมขึ้นมาเนาะ และในส่วนของตัว Bitcoin เองเนี่ยโอ้โหก็ถือบอกคำว่าสับขาหลอกได้เก่งมากๆเนาะก็ยังสงสัยอยู่ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันคือ Bitcoin หรือว่าพ่อค้าเขียงหมูกันแน่นะครับคือสับเก่งมากเขียวแดงเขียวแดงเขียวแดงเขียวคือแบบว่าขึ้นไปไต่ระดับอยู่ตรงเส้นตรงเนี้ยซิกแซกตามเส้นตรงเนี้ยไปเรื่อยๆครับโอเคลงมาหลังเส้นบ้างนะครับแต่ว่ากลับขึ้นไปแต่ถ้าเกิดว่าเราดูในส่วนของตัวสามวันเนาะจะเห็นนะครับว่าโอเคกลับขึ้นไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าดูวีคเข้าไปอีกนะที่เราดูบ่อยๆนะก็คือว่าเอ๊กำลังจะปิดอยู่เหนือเส้นหรือเปล่านะเป็นค้อนแบบ แบบแท่งยาวๆเนาะแบบไส้ค้อนกำลังพอดีพอดีอะไรแบบเนี้ยเออถ้าเกิดว่าปิดได้เนี่ยก็ถือว่าจะเป็นอะไรที่ดีนะเนื่องจากว่าใกล้แล้วถูกไหมแล้วก็เชื่อว่านักลงทุนหรือว่าหลายๆคนก็คงที่จะรอดูปฏิกิริยาตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าปิดได้เนาะ แล้วปิดอยู่เหนือเส้นขึ้นไปก็น่าจะสร้างความมั่นใจให้กับหลายๆคนที่ว่าโอเคนะเราพร้อมที่จะเข้าไปเก็บมองเห็นแล้วว่าตลาดมันจะไปยังไงอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เนาะ และเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับโลกคริปโตเนาะและก็ข่าวสารของลูน่ารวมถึงจุดสังเกตนะครับอันนี้อยากให้เพื่อนๆไปลองดูพิจารณาดูนะว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าอะไรกันแน่นะเพราะว่าตอนนี้บอกเลยครับว่าเจ้าตัวดอสเจ้าตัวโฟลกิเจ้าตัว Ustc เจ้าตัวลูน่าอะไรพวกนี้คือบวกกันขึ้นมาหมดแล้วแหละประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่ะที่จริงแล้วเนี่ยเข้าไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าขยับลงมาอ่ะแน่นอนครับเดี๋ยวก็น่าจะมีขึ้นมีลงอยู่สักแป๊บหนึ่งนะ Bitcoin ก็เริ่มบวกขึ้นมาแล้วทีนี้ครับผมจะพามาดูสิ่งที่น่าสังเกตนะครับของตัวเทอร่าเนาะอันนี้ขอบคุณข้อมูลจากคุณกรีนด้วยนะซึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราสังเกตเห็นนะอันนี้ก็คือหลังจากที่ TFL เนี่ยยื่นทรัพย์สินสกุลเงินนะครับประมาณวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่กันยายนเนาะโดยนะครับในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ย Ustc มีมูลค่าสิบห้าล้านดอลลาร์เนาะและก็ในวันที่นะครับยี่สิบสี่กันยายน Ustc มีมูลค่าสี่สิบห้าล้านดอลลาร์ทั้งหมดนี้นะครับราคาเนี่ยลดลงประมาณสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอาข้อมูลตรงนี้นะครับข้อมูลวันที่เขายื่นเนาะไปเทียบกับกราฟที่อยู่ใน CoinMarketCap หรือว่าราคาที่มันวิ่งอยู่ในตลาดนะตอนนี้นะครับแต่กลับกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมเนาะมูลค่าของมันถึงเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าซึ่ง ในขณะเดียวกันราคามันลดลงหรือว่าจำนวนเหรียญมันเพิ่มขึ้นถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ถ้าย้อนกลับไปดูทรัพย์สินของตัว TFL เนาะก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้ทำคลิปผมก็จำไม่ได้แล้วว่าคลิปไหนเนาะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูเนี่ยจำนวนมันจะไม่เท่าเดิมแล้วนะครับคือมันจะเพิ่มขึ้นแต่เราไม่รู้ว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนื่องจากว่าทำไมครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตดูถูกไหมเขาจะบอกว่านะครับ Bitcoin มีอยู่ประมาณสักหกเออประมาณแปดร้อยหกสิบเก้าถูกไหม Ustc Ethereum เอ วี เอ็กซ์ อะไรพวกนี้จะมีข้อมูลอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราสังเกตไปที่เจ้าตัว Luna Classic นะหรือว่า Ustc นะเราจะเห็นได้เลยครับว่ามันมีเพียงแค่จำนวนเงินถูกไหมอ่าจำนวนเงินอยู่แต่ว่าในส่วนของตัวจำนวนเหรียญเนี่ยมันเป็น เอ็น เอ คือมันนันอยู่นะครับก็คือว่าไม่ได้แบบมีข้อมูลว่ามีประมาณอยู่เท่าไหร่เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราเทียบในปริมาณที่แบบใกล้กันอันนี้คืออันนี้ถ้าเกิดว่าเราดู ยี่สิบสี่ กุมภากับ ยี่สิบสี่ กันยานะครับเราก็จะเห็นเลยครับว่าปริมาณมันเพิ่มขึ้นเห็นไหมสิบห้า ล้านนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน กับ สี่สิบเก้า ล้านนะครับ Luna Classic มีเท่าไหร่ เจ็ดหมื่น นะครับแล้วก็เท่าไหร่ สองแสนสี่หมื่นสามพัน อันนี้คือไม่รู้เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูกราฟอีกเห็นไหมในช่วงเวลาเดียวกันปุ๊บเอ๊ะราคามันลดลงแต่ทำไม ถ้าเกิดว่าเทียบเป็นมูลค่าปุ๊บกลับกลายเป็นว่ามูลค่าเพิ่มขึ้นสาเหตุนี้มีเพียงแค่กรณีเดียวครับก็คือว่า จำนวนเหรียญปริมาณเหรียญมันเพิ่มขึ้นอ่าน่าจะมีได้แค่กรณีเดียวครับเพราะว่ามูลค่ามันไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้เพราะมันอ้างอิงนะครับอ้างอิงมาจากตัว CoinGecko CoinMarketCap แบบนี้ถ้าเกิดว่าเราเอามาเปรียบเทียบถูกไหมนอกจากว่านะครับปริมาณเหรียญมันเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับมูลค่าแล้วมันก็จะกลายเป็นประมาณเท่านั้นแหละ เอแล้วแบบนี้ปริมาณเหรียญมันมาจากไหนอันนี้เราก็ไม่ทราบเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอามาคำนวณเป็นตัวเลขเนาะก็ประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์เนาะเอ่อถ้าเป็น Ustc อยู่ที่ประมาณสัก สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านนะครับแล้วก็ประมาณเดือนกันยานะประมาณสักเอ่อ สองจุดหก พันล้าน Ustc อันนี้ก็คือเป็นสัดส่วนถ้าเกิดเทียบตามราคาเนาะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมีการเพิ่มเข้ามาจากไหนซึ่งเราก็บอกไปแล้วว่าเฮ้ยเราไม่รู้จริงว่าไอ้สิ่งที่ TFL เขายื่นกับศาลหรือพวกเนี้ยปริมาณที่เราเห็นแล้วเราเอามาคิดว่าเอ้ยมันเผาเท่านี้แหละมันไม่ได้เยอะอะไรหรือมันไม่ได้น้อยอะไรจริงๆแล้วนี่เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิด final จริงเนี่ยเขาจะเผาประมาณเท่าไหร่เพราะว่าจู่ๆพอมันเกิดข้อมูลนี้ขึ้นมาปุ๊บเราก็เห็นเลยว่าโอเคข้อมูลก่อนหน้านี้ที่เรารู้เนี่ยอาจที่จะมีกระเป๋าอื่นๆที่เราไม่รู้แล้วเขาเพิ่งเอามาใส่เพิ่มอีกก็เป็นได้นะเพราะว่าผมเนี่ยอยากย้อนกลับไปเนาะได้ข้อมูลเก่ามากเลยนะครับแต่ว่าข้อมูลเก่าไม่มีอยู่แล้วนะเนื่องจากว่าตามที่คุณเดมอนเขาบอกเลยคือตอนนี้ TFL เขาก็ได้ปรับปรุงระบบแล้วก็ได้ทำการโอนย้ายทรัพย์สินเตรียมพร้อมที่จะเผาถูกไหมครับก็เลยข้อมูลเก่านี้ก็เคยไม่ก็เลยไม่เหลือเนาะอันนี้คือเสียดายมากเลยนะตอนนั้นเสียดายที่แคปหน้าจอเอาไว้เป็นแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ว่าผมก็ทำการลบทิ้งไปคือเสียดายมากจะได้มาเปรียบเทียบกันจะได้รู้เนาะ ไม่เป็นไรครับ ทีนี้ครับเราก็มาดูกันก่อนว่าใกล้สิ้นเดือนนี้หรือว่าเดือนหน้าเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาเนาะ เอฟ ซี เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะเริ่มจ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้ถูกไหมอ่าอันนั้นก็รวมถึงในส่วนของตัว Terra Crypto รวมถึงตัว Luna ด้วยนะ แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะครับตัว TFL จะเริ่มเผาอย่างน้อยประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ พันล้าน Luna Classic หรือประมาณสัก หนึ่งจุดแปด พันล้าน Ustc เนาะแล้วก็ หนึ่ง พฤศจิกาเนี่ย Binance ก็จะเริ่มเผาตัว Luna Classic เนาะ ห้า พฤศจิกานะครับตัวโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับก็กำลังจะเกิดขึ้นเนาะอันนั้นเราก็จะได้เห็นอะไรที่มันคึกคักก็ได้ สิบ วันข้างหน้านี้ก็ถือได้ครับว่าอาจจะเป็นขาขึ้นแบบสุดๆก็ได้นะ แล้วก็แถมไปอีกหนึ่งครับประมาณวันที่ เจ็ด เนาะในส่วนของตัว Leonardo นะฮะก็จะเริ่มเผยแพร่ white paper ของการตัว repeg ตัว Luna เนาะที่จริงแล้วนะครับแล้วก็ประมาณสักวันที่ เจ็ด เนี่ยก็จะได้มีการตกลงกันเนาะถึงนะครับข้อสรุปต่างๆที่จะเอามารวบรวมพูดคุยแล้วถ้าเกิดว่ารวบรวมแล้วพูดคุยแล้วเป็นผลยังไงชุมชนอยากได้ต้องการอะไรนะครับก็จะเริ่มดำเนินการทำการ repeg เนาะอันนี้คือแผนที่เขาให้มาคร่าวๆเนาะแต่นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกครับว่าตอนนี้มันมีเพียงแค่ฟอรัมเนาะมีการพูดคุยกันเฉยๆนะโดยส่วนตัวแล้วผมก็ไปอ่านครับแต่ว่าผมจะยังไม่ทำคลิปมาสรุปเนาะเนื่องจากว่าหลายๆอย่างเนาะมันมีการถกเถียงกันไปถกเถียงกันมาแล้วก็ยังไม่ได้รับสรุปแต่ว่านะครับถ้าเกิดว่า white paper ออกมาหมายความว่าไงหมายความว่าทุกๆอย่างได้รับการสรุปและก็พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอามาฝากกันและก็จะอธิบายเจาะลึกถึงตัวแต่ละตัวรวมถึงประวัติรวมถึงวิธีการ repeg แล้วใครเป็นคน repeg และประวัติเขาเป็นยังไงอะไรแบบนี้เดี๋ยวจะจัดมาให้ชมได้แน่นอนครับแล้วก็นะครับในส่วนของตัวราคาของ Luna Classic เนาะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเมื่อคลิปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมให้ดู heat map ของตัว Luna Classic แล้วก็ตัว Ustc ไปแล้วถูกไหมครับอ่าทีนี้ครับอันนี้ก็เข้ามาดูกราฟของคุณเรกกันบ้างนะครับก็เหมือนกันเลยเนาะสิ่งที่เห็นนะครับในเส้นสีเข้มๆตรงนี้สีเหลืองเนาะ จะเห็นเลยครับว่าตรงนี้มีความเข้มข้นมากๆนะครับราคาอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์เก้าสาม อะไรประมาณนี้นะแล้วก็เหมือนกันครับเหมือนกับ Bitcoin เลยนะครับถ้าเกิดว่าอะไรที่มันหนักหน่วงเกินไปเข้มมากเกินไปมันก็จะขึ้นไปกวาดหรือไม่ก็ลงมากวาดนะครับถ้าเกิดว่า short หรือ long อะไรเข้มไปมันก็ต้องปรับสมดุลเนาะตอนนี้ Luna Classic อยู่ด้านบนครับแน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าเขาจะขึ้นไปกวาดนี่ก็ไม่เป็นเรื่องที่แปลกเนาะเนื่องจากว่าทุกๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนก็แล้วแต่เนาะถ้าเกิดว่ามันเกิดความเข้มข้นแบบนี้นะครับมันจะต้องมีสักวันหนึ่งนะที่มันขึ้นไปตอนนี้เตรียมกระสุนไว้พร้อมหรือยังครับ ทุกๆอย่างเนี่ยเตรียมพร้อมกันแล้วนะเพราะว่าสิ้นเดือนนี้เราก็จะได้เห็นอะไรต่างๆมันชัดเจนมากขึ้นการเผารวมถึงในส่วนของตัวการปิดตัวไปของตัว TFL เนาะและอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่น่าจับตาอีกก็คือเดือน October นี้นะเนื่องจากว่าไงครับ October นี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะบวกเนาะโดยรวมแล้วนะครับแบบเฉลี่ยเฉลี่ยเลยนะตั้งแต่ปี สองพันเก้า จนถึงนะปี สองพันยี่สิบสาม ครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ประมาณสัก ยี่ สิบหกจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้ถ้าเกิดว่าต่อให้ไม่ถึง ยี่สิบหก ก็ตามนะเอาประมาณสัก สิบ ก็ได้นะถ้าเกิดว่าปิดบวกขึ้นมาได้แน่นอนครับเหลือเวลาแค่ประมาณไม่กี่วันเท่านั้นเองเนาะถ้าเกิดว่าไม่กี่วันนี้สามารถปิดบวกขึ้นมาได้เอาแค่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะหรือว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็น่าจะสร้างแรงกระเพื่อมให้คนมั่นใจได้ว่าโอเคนะเดือนนี้บวกนะเดือนต่อไปที่เป็นเดือนอ่าพฤศจิกาก็อาจจะบวกตามก็ได้เนื่องจากว่าเขาเคยบวกมาเนาะอันนี้ก็ถือได้ว่าไตรมาสที่สี่ของปีจะเป็นไตรมาสที่นะครับบวกติดต่อกันสี่เดือนหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันเป็นสี่เดือนติดต่อกันนะครับก็จะเข้าแก็บของปี สองพันสิบห้า แล้วก็ปี สองพันสิบหก เนาะที่บวกกันขึ้นมาสี่เดือนติดต่อกันแล้วตอนนั้นครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นได้น่าจะสร้างความฮือฮาทำให้คนรู้จัก Bitcoin เพิ่มมากขึ้นเนาะเพราะว่าตอนนี้บวกขึ้นมาแล้วครับ หกจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลุ้นใจช่วยครับเพราะว่าเหลือเพียงแค่ประมาณสักไม่กี่วันเท่านั้นเองเนาะก็ใกล้ที่จะสิ้นเดือนแล้วถ้าสิ้นเดือนปิดมาเนี่ยได้ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหบอกเลยครับว่าน่าจะเป็นอะไรที่แจ๋วมากเลย ทีนี้ครับในตอนที่ตลาดมันทรงๆแบบนี้เนาะที่มันออกข้างแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สังเกตเห็นราคาที่มันพุ่งขึ้นไปสักเท่าไหร่แต่เราก็สามารถสังเกตดูได้จากกระแสเงินที่มันไหลเข้าตัว Bitcoin เนาะที่มันสูงกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์ในเดือนที่ผ่านมาแล้วนะถ้าเกิดว่าเราสังเกตให้มันดีๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่กระเพื่อมแต่ก็มีการซื้อเข้ามาเรื่อยๆจากสถาบันจาก อี ที เอฟ หรือแม้แต่กระทั่งนะครับจากเมาหรือว่าคนที่เข้ามาซื้อตัวเล็กตัวน้อยประมาณ สิบ Bitcoin ถึง ร้อย Bitcoin ขึ้นที่เขาจัดอันดับกระเป๋าถูกไหมครับเพราะว่าล่าสุดเนาะการที่ข้อมูลจากตัว Glassnode นะครับเขาก็แสดงให้เห็นถึงเงินทุนที่มันไหลเข้า Bitcoin เพิ่มมากกว่านะ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนที่ผ่านมาเพราะว่าตอนนี้นะครับแต่ระดับที่ประมาณสัก สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ซึ่งสูงกว่าเดือนกรกฎาคมเลยนะอันนี้ก็ถือได้ครับว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับมันแสดงให้เห็นถึงนะครับตอกย้ำเห็นถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเขาสนใจ Bitcoin อยู่นะกำลังดูอยู่นะแล้วก็เก็บเนาะอาจที่จะไม่ได้เก็บแบบตู้มแบบไม้หนักๆเนื่องจากว่ามีการเทขายนะครับจากข่าวฟัดจากข่าวสงครามจากข่าวของเยอรมันจากข่าวของอเมริกาที่กำลังจะปล่อยเหรียญจากตัว เอ็ม ที จี โอ นะครับแล้วก็มีการปล่อยออกมาของตัว อี ที เอฟ ของตัว G-Scale อะไรอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเนาะก็เลยแรงหนุนตรงนี้นะครับเมื่อหักลบกลบหนี้กันแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ราคา Bitcoin ขยับขึ้นไปประมาณสัก หกหมื่นเก้าพัน ไปแตะเจ็ดหมื่นอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งประมาณสักสัปดาห์ที่ผ่านมาโน่นนะครับที่มันขึ้นไป หกหมื่นเก้าพัน เนาะแล้วกลับลงมาครับเพราะฉะนั้นครับเหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะที่มันจะทำ all time high ได้และหลังจากนี้นะครับถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์หรือว่านะครับมีการเลือกตั้งอเมริกาเกิดขึ้นมาแล้วมันสามารถทำให้ Bitcoin all time high ขึ้นไปได้เราก็จะได้เห็นนะครับในส่วนของตัวประวัติศาสตร์ที่มันซ้ำรอยเนื่องจากว่าพอเลือกตั้งเสร็จปุ๊บหรือว่ามีการเลือกตั้งปุ๊บราคาของหุ้นหรือว่าของ Bitcoin มันก็จะปั๊มเองครับแล้วอย่างนี้ใครจะปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปถูกไหมครับอ่าอันนี้จะเข้าจังหวะไหนหรือว่าจะซื้อเหรียญอะไรก็ต้องดูครับประกอบการตัดสินใจ รวมกระทั่งนะครับดูข่าวสารที่มันเป็นแนวโน้มเนาะว่าในอดีตเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วส่งผลต่อราคาแบบไหนบ้าง ก็ลองเอามาพิจารณากันดูนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ